อย่านะอย่าทำฉันนะโอ้ยอย่าอย่าอย่าทำฉันนะอย่าเข้ามานะฉันบอกไว้ก่อนถ้าแกเข้ามาฉันจะถีบหน้าแกให้หายเลยอย่าเข้ามานะอย่าอย่าเข้ามาอืมฉันไม่อยากจะสู้หรอกนะฉันบอกไว้เลยฉันเกลียดการต่อสู้แต่ว่ามันถึงขั้นนี้แล้วอะจะต้องสู้มาเลยอีเวนมา อืมคิดว่ามึงเก่งอย่างนั้นหรอ มึงดูด้วยกางเกงกูกางเกงอเมริกันเลยนะเว้ย โอ้โหรอบนี้ฉันจะต้องสู้กับทหารแล้วเนี่ยนี่พกปืนมาด้วยหรือเปล่าเนี่ยพกปืนพกปืนมาด้วยเปล่าพกปืนมาด้วยหรือเปล่าโอ้ยอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฉันขอตั้งตัวก่อนมาเลยกูตั้งตัวได้แล้วมึงก็เข้ามาเลยนี่ต่อยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งมาจะเพิ่งมาฉันขอตั้งตัวก่อนโอ้โหนี่มันทหารหรือว่ามันซอมบี้วะเนี่ยดูมันเดินสิอ๋อฉันคือซอมบี้ทหารโอ้โหชัดเลยน่าจะเป็นซอมบี้แน่ๆโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยติดติดไม่ได้แล้วฉันจะต้องสู้โอ้โหฉันจะต้องสู้เพื่อบ้านเมืองนี่คิดว่าเป็นทหารแล้วฉันจะกลัวอย่างนั้นเหรอนี่เป็นยังไง โอ้โหรอบนี้ฉันสู้กับหน้ากากเสือเขาบอกว่าหน้ากากเสือนี่มันเป็นอะไรที่โหดมากๆเลยนะฉันขอสวดมนต์ขอพรก่อนนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอให้ลูกช้างมีพลังพิเศษด้วยเถอะนี่ฉันได้พรจากพระเจ้ามาแล้วนี่เป็นยังไงหน้าทิ่มไปเลยเข้ามาสิอีเสือนี่ถีบไข่มันไปเลย โอ๊ยโอ๊ยอย่าอย่าจะต่อยฉันนี่นี่มึงเข้ามานี่มึงเข้ามาโอ้โหตอนนี้สูสีกันแล้วนะโอ้ยตายแล้วโอ้ยมันถีบหน้าฉันโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งตัวก่อนตั้งตัวก่อนโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ฉันรู้สึกว่าฉันยืนตรงนั้นฉันเสียเปรียบมันมากเลยดูมันค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมาตอนนี้แหละชูดแม่มเลยไม่ต้องกลัวเดี๋ยวโอ้ทำไมเดินไม่ออกอ่ะชูดแม่งเลยนี่โอ้โหโดนต่อยหน้ามาสิมึงมาโอ้โห โดนถีบหน้าหงายเลย โอ้ยอย่าเพิ่งสิ มึงน่ากลัวจังวันเนี้ยมึงเข้ามานี่นี่มาสิเออถีบนี่ไง มึงล้มกูจะซ้ำถ้ามึงล้มกูจะซ้ำแน่นอนนะมาเอ้ยจุ๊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  มามามาสิถีบแม่งเลยมาสิมึงมาสิเออรอบนี้กูขอชนะด้วยกันนะคิดถึงบ้านคิดถึงคิดถึงคุณยายคิดถึงคุณย่าคิดถึงคุณแม่โอ้ยฉันไม่อยากจะมาทำอะไรแบบนี้เลยนี่แต่เพื่อเงินรางวัลหนึ่งร้อยล้านฉันทำได้อยู่แล้วเอ้ยเขาบอกว่าไอ้นี่น่ะมันเป็นลูกน้องเสี่ยอามันแบบหมัดแรงมากโดนต่อยทีเดียวกามโยกต้องระวังให้ดีดูมันเดินดูมันเดินกวนส้นตีนมากๆเลยมึงเดินแบบนี้มึงท้าทายกูอย่างนั้นเหรอฮะนี่มึงเก่งมาจากไหนกูไม่รู้แต่ที่รู้ๆกูจะต่อยมึงให้ตายไปเลยนี่โอ้ยโอ้ยมึงมาสิกูถีบมึงมาสิกูถีบนี่นี่ตีนกูหวานไหมล่ะอร่อยไหมนี่ไง เก่งแค่ไหนก็สู้กูไม่ได้หรอกบอกไว้เลยกูมีของโอ้โหรอบนี้ฉันจะต้องสู้กับคนขับรถสิบล้อฉันคิดว่ามันคงจะไม่เก่งอะไรหรอกเพราะว่าวันๆมันก็ขี่แต่รถสิบล้อใช่ไหมใช่ป่ะแกคงไม่เก่งหรอกโอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงบอกแล้วว่ามันไม่เก่งโอ้โห โอ้ยอย่าอย่าอย่าจับกูทุ่มอย่าจับทุ่มโอ้โหดูสิมันไม่เก่งอะไรล่ะมันจับทุ่มขนาดนี้มันน่าจะมีพลังที่มหาศาลแน่ๆมาเลยมึงเข้ามานี่มึงเข้ามามึงเข้ามาสิโดนสตีกูถีบเป็นยังไง โอ๊ยโอ้โหมันสู้กลับมันสู้กลับโอ้ยโอ้ยมึงหมาสิโอ้โหโดนถีบยอดหน้าแต่ว่ามันตายก่อนโชคดีไป โอ้โห <laughs> รอบนี้เราจะต้องมาสู้กับคนขายสเวนเซ่นเออรอบที่แล้วสเวนเซ่นอร่อยมากเลยนะครับแต่ว่าหน้าตาคนขายนี่มันกวนส้นตีนจริงๆเลยขอต่อยแม่งก่อนเลยกันนะครับโอ้โหมาเถอะเชฟก็เชฟบอกไว้เลยไม่สนใจนี่เขาบอกว่าคนทำอาหารให้กินจะมีพระคุณต่อเราแต่เราไม่สนใจจ้ามันหน้ามันไส้มึงมาสิโอ้โหดูเชฟคนนี้สิตาเตอมันก็ไม่มีแหมดูสิ เอาละตอนนี้ฉันได้เปลี่ยนโฉมมาใหม่แล้วฉันได้ขายเสื้อผ้าอันเก่าไปเพราะว่าฉันอยากได้ตังค์ไปซื้อรถตอนนี้สภาพฉันเหมือนขอทานข้างถนนยังไงก็ไม่รู้แต่ตอนนี้ฉันต้องมาสู้กับโจรโอ้โหดูโจรสิเขาบอกว่าโจรอันนี้น่ะมันมีประวัติชื่อเสียงมาโด่งดังมากมายมันโหดเหี้ยมมันฆ่าคนแก่เอาไฟลนเด็กโอ้โหมันโหดเกินไปแล้วอืมฉัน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 รับไม่ได้ฉันจะต้องสู้เพื่อคนพวกนั้นที่ตายไปมาสิกูไม่ยอมแพ้มามาต่อให้ฉันเป็นขอทานฉันก็จะต้องสู้อย่างมีเกียรตินี่เป็นยังไงล่ะอืมดูสิตัวมันสูงสองร้อยเซนติเมตรแล้วฉันสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าแต่ว่าฉันก็ต้องสู้ดูสิเรื่องนี้มันจะตายแล้วมันจนมุมแล้วนี่ ตีนถวายแหวน <laughs> ว้าวรอบนี้มันได้บรรยากาศจริงๆเลยนะตอนนี้ฉันกำลังสู้กันในป่าโอ้โห เป็นบรรยากาศที่ดีมากแต่ว่ามันจะต้องมีคนเลือดสาดไม่แต่ว่าฉันไม่ยอมที่จะเป็นคนเลือดสาดแน่นอนมาเข้ามาแอะแอะแอะนี่แน่คาร์บอยงั้นเหรอใส่หมวกคาร์บอยแล้วคิดว่าเท่คิดว่ากิ๊บเก๋สเลโตรอะไรงั้นเหรอฮะนี่มึงมาสินี่ถีบแม่งเลยโอ้โห เฮ้ยนี่เราทำได้ยังไงเนี่ยเราตีลังกาอย่างนั้นเหรอโอ้พระเจ้าช่วยพระเจ้ากำลังมอบพลังอันแสนโหดให้กับฉันสินะมามึงเข้ามาเลยในในโอ้โหโอ้โหจุกอยู่นะมันจะตายแล้วตายไปสิ ว้าวตอนนี้โอ้โห นี่ฉันอยากจะถามว่าแกตัดผมร้านไหนอ่ะถ้าจะเอาไฟไปเผาร้านนั้น <laughs> เป็นผมที่อุบาทมากๆเลยนี่ฉันขอกระทืบแกหน่อยแล้วกันนะฉันเกลียดทรงผมนี้ฉันไม่อยากให้คนบนโลกนี้เอาตามแกแล้วก็ตัดผมตามแกเนี่ยมันน่าเกลียดมากๆเลยนะอื้อหือถ้ามีคนบนโลกสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตัดผมแบบแกนี่ฉันขอฆ่าตัวตายนะฉันไม่อยากเห็นนี่เป็นยังไงโดนถีบกระเด็นไปนู่นแน่ ว้าวรอบนี้โอ้โห เป็นการแต่งตัวที่เซอร์เซอร์มากๆเลยเป็นตัวของตัวเองสูงแม่นี่แกฆ่าสัตว์แล้วก็เอาหางมันมาห้อยหัวอย่างนั้นหรอฉันรับไม่ได้โลกเขากำลังรณรงค์ห้ามฆ่าสัตว์แกก็ยังจะฆ่านี่ฉันขอฆ่าส้นเท้าอันนี้เป็นการทำให้แกตายล้างแค้นให้กับพวกสัตว์ที่แกฆ่าไป โอ้โหรอบนี้มันน่ากลัวจริงๆเลยนี่มันชุดเกราะในตำนานนี่น่ะโอ้ไม่น่าเชื่อว่าฉันจะได้เจอตัวเป็นๆแล้วฉันจะต้องมาสู้กับมันนี่มาสิตัวใหญ่แล้วยังไงต่อยแถวขาแถวท้องมันก็ได้นี่โอ้โหแม่งซัดกันนัวนี่เป็นยังไงตอนนี้พลังฉันมีพลังของข้าพเจ้าโอ้โหบอกเลยว่าต่อให้พวกแกเก่งแค่ไหนพวกฉันก็สามารถล้มแกได้ โอ้โห ตอนนี้ฉันดังมาไกลระดับโลก ตอนนี้ฉันมาชกที่สังเวียนต่างประเทศมาเลยมีฉันเป็นคนไทยบอกไว้เลยนะ ถ้าฉันชนะ คนไทยจะได้ชื่อเสียงไปเต็มๆเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะตกแล้วจะตกแล้ว โอ้โหเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน เฮ้ยไม่ได้ ตอนนี้ฉันกำลังเสียเปรียบมันอยู่ ลุกขึ้นลุกขึ้น โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา จังหวะนี้แหละ ขอพุ่งไปชาร์จหน้ามาเลยละกันหมามึงเข้ามาหมาสิ โอ้โหโดนทีมาก ไม่ได้ ฉันจะต้องกู้ชื่อเสียงให้กับประเทศไทย ไม่ ฉันตก โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย มาเลยรอบนี้ฉันไม่ยอมแพ้หรอก มึงเข้ามาเลย นี่นี่นี่ฉันจะต้องกู้ชื่อเสียงให้กับประเทศไทย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ ฉันจะล้ำเส้นไปมากไม่ได้ เดี๋ยวฉันจะตกขอบเวทีแล้วฉันก็จะแพ้ มึงเข้ามาสิ มึงรออะไรล่ะฮะ มึงเข้ามา มึงเข้ามา คิดว่าเก่งเข้ามาเลย นี่นี่โอ้โห แม่งเอ้ยจะแพ้แล้ว โอ้โห ไม่ไม่ไม่แม่งเอ้ยเนี่ย มันฉลาดแต่มันไม่เข้ามา มึงรู้มากเกินไปเปล่า มึงรู้มากเกินไป โอ้โห แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย เท้ามันนี่หนักมากเลยนะ เอาเรื่อง โอ้โห มาสิ มึงมันจะตายแล้ว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยแป๊บหนึ่งนะทุกคน แค่ต่อยกับตีมันเนี่ยมันก็ตายแล้ว เราจะต้องตั้งสติ อืมเรียบร้อย ตอนนี้ฉันกู้ชื่อเสียงให้กับประเทศไทยได้แล้ว เอาล่ะทุกคนสวัสดีนะ ตอนนี้ฉันเป็นผู้หญิงที่บอบบางที่สุด และฉันก็เก่งมากๆเลยนะ ฉันคือตัวแทนของคนไทย เอาล่ะฉันจะมากอบกู้ชื่อเสียงของคนไทยให้ได้ นี่ตกไปสิ ตกไปสิ คิดว่าเป็นผู้ชายแล้วฉันจะกลัวอย่างนั้นเหรอ นี่เป็นยังไง บอกเลยนะ ว่าหมัดกับเท้าฉันน่ะ มันหนาแน่นมาก เป็นยังไง โดนสโป๊กสองโป๊กก็ตายแล้ว เอาล่ะฉันจะต้องทิ้งแฟนของฉันที่บ้านมาสู้เพื่อคนไทยนะ บอกไว้เลย ฉันไม่รู้หรอกนะว่าแฟนของฉันเนี่ยจะเลิกกับฉันหรือเปล่า เพราะว่าเห็นหมัดเท้าฉันเนี่ยมันหนักเกินไป เขาอาจจะกลัวว่าฉันน่ะจะต่อยเขาตาย แต่ว่าไม่เป็นไรฉันสู้เพื่อคนไทยอะนะ นี่นี่ฉันบอกไว้เลยนะฉันสู้สู้โอ้โหเดี๋ยวบอกไว้เลยเอ้ย อุ้ยเสื้อแดงนี่มันตายยากจริงๆเลยนะอืมรอบนี้แหละฉันจะเอามันให้จมคาตีนไปเลย นี่เรียบร้อย ที่รักคะ ฉันอยากจะบอกว่าถ้าตอนนี้คุณดูในทีวีอยู่ และคุณเห็นฉันต่อยกับไอ้นี่ ฉันขอร้องละอย่าเลิกกับฉันเลย ฉันทำเพื่อตามหน้าที่ของฉัน นี่โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยติดติดโอ๊ย โอ๊ยช่วยด้วยค่ะ ฉันกับขาฉันติดค่ะ โอ๊ยช่วยด้วย โอ้โหตายห่าแล้วโอ๊ยขาติดโอ้ย โอ๊ยทุกคนทำยังไงดีอะขาติด โอ้โหตายห่าแล้ว เอาขาติดโอ๊ยอย่าอย่าทำฉันดีคือเป็นยังไงนี่ บอกเลยนะอย่าให้ขาฉันหลุดออกมาได้ ฉันจะต่อยให้เละเลยตีนนี่ตีนฉันหนักมากบอกเลยนี่มาสิบอกเลยนะนี่เป็นยังไงบอกเลยนะแฟนเก่าฉันตายไปแล้วเพราะว่าฉันนี่แหละฆ่ามัน โอ้โหรอบนี้เป็นเวทีสู้ที่แบบดุเดือดโอ้ยมันลุยมาเลยอย่างนั้นหรอเนี่ยโอ้โหลมแรงขนาดนั้นมันลุยมาได้ยังไงนี่มากูก็ไม่กลัวหรอกไว้บอกไว้ก่อนโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหนี่กำลังฝึกออกนอกโลกเลยเนี่ยกำลังลอยได้นี่มึงไปเลยนี่มามาบอกไว้เลยนะระดับฉันเนี่ยไม่กลัวใครทั้งสิ้นต่อให้จะเป็นนายพลนายสิบนายร้อยกูก็ไม่กลัวบอกไว้เลย โอ้โหรอบนี้ฉันจะต้องสู้กับพนักงานฉีดยุงอย่างนั้นเหรอโอ้โหดูสิใส่หน้ากากกันฟันมาด้วยบอกเลยนะไม่กลัวหรอกดีโอ้ โอ้ยฉันกำลังจะลอยได้ โอ้ my god โอ้ยความฝันจะเป็นจริงลอยได้ด้วยนี่มาตอนนี้มาจมมุมแล้วเอามาถีบแม่งเลยโอ้โหมันจะตายแล้วอืมเอาสิ